สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปข้อตกลงในการเรียนวิชา หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการเคมีสำหรับนักศึกษาเคมีหนึ่ง ซึ่งคะแนน หนึ่งร้อย คะแนน หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งเป็น Plan Lab Pre-Test และการเข้าชั้นเรียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรามาเข้าทำ lab ก็จะดูทักษะและพฤติกรรมในชั้นเรียนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำ lab ก็จะมีการสอบย่อยหลังปฏิบัติการ หรือเราเรียกว่า post test อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำรายงานปฏิบัติการ หรือบางปฏิบัติการก็จะมีการทำวิดีโอสรุป ก็จะคิดให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้านักศึกษาได้คะแนนมากกว่า แปดสิบ คะแนนขึ้นไป ในคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ก็จะได้เกรด A อ่ะ ทีนี้อาจารย์ถามว่าถ้าสมมุติว่านักศึกษาได้คะแนน เจ็ดสิบสาม คะแนน นักเรียนนักศึกษาจะได้เกรดอะไร อ่า ถูกต้องนะคะ ก็จะได้เกรด B ในการมาทำแลบเราก็ต้องดูวันที่จะต้องมาเข้าแลบนะคะ แลบแรกนักศึกษาก็ต้องมาในวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของข้อตกลงในการเรียนปฏิบัติการเคมี ก็จะมีการแนะนำห้องปฏิบัติการตรวจรับเครื่องแก้ว แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องแก้ว แล้วก็ชี้แจงข้อตกลง ซึ่งก็วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอชี้แจงข้อตกลงแล้ว ดังนั้นในห้องอาจารย์ก็จะไม่ได้พูดอีก สำหรับปฏิบัติการที่หนึ่งที่นักศึกษาจะต้องทำก็จะมาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ปฏิบัติการที่สามมาวันไหน อ่า ก็คือถูกต้องนะคะ วันพฤหัสที่ หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการทำแลบถ้านักศึกษาลาป่วยลากิจนะคะ ก็คือถ้าลาป่วยนักศึกษาต้องมีใบรับรองแพทย์ ถ้าลากิจก็ต้องมีใบลาที่เซ็นรับรองโดยอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วนักศึกษาก็นำมาให้อาจารย์ประจำห้องในคาบถัดไปที่มาทำปฏิบัติการ ดังนั้นถ้านักศึกษามีใบรับรองแพทย์หรือใบลาก็จะไม่นำคะแนนในแลบนั้นมาคิด สมมุติว่านักศึกษาขาดไปสองแลบนะคะ แล้วก็มีใบรับรองแพทย์ทั้งสองแลบ คะแนนทั้งหมดที่นักศึกษาได้ก็จะถูกหารด้วยแปดแลบนะคะ ก็จะไม่ได้หารด้วยสิบแลบ ก่อนมา lab นักศึกษาก็ต้องดูวิดีโอใน ยู บี ยู แอล เอ็ม เอส ก่อนนะคะ แนะนำให้ดูหลายๆรอบวนไปนะคะ จนทำแผน lab ได้ ถ้าทำแผน lab ได้แสดงว่าดูวิดีโอดีแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับที่สองก็คือส่งแพลน lab ที่จะทำในสัปดาห์นี้ โดยจะต้องวาดภาพขั้นตอนการทดลอง แล้วก็แนบรายงานปฏิบัติการของ lab ที่จะทำมาด้วยนะคะ อันที่สามก็คือสิ่งที่ต้องทำก็คือส่ง report lab ที่ผ่านมา ตัวอย่าง plan lab นะคะ ก็นักศึกษาก็ต้องเขียนต้องดูขั้นตอนการทดลองของการทดลองนั้น แล้วก็เขียนออกมาเป็นภาพนะคะ ว่าใช้อุปกรณ์เคมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้มีการปิเปตสารมาก็ให้วาดรูปปิเปตนะคะ ปิเปตมาจากบีเกอร์ ปิเปตเสร็จก็เอาใส่ในขวดวัดปริมาตรแบบนี้นะคะ ก็คือมีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งตัวอักษรเขียนอธิบายสั้นๆ ในขั้นตอน แล้วก็เขียนให้ครบทุกขั้นตอน อีกอันนึงที่ต้องแนบมาใน Plan Lab ก็คือตัวรายงานปฏิบัติการ สมมุติว่านักศึกษาจะทำ Lab สองนะคะ นักศึกษาก็ทำวาดภาพขั้นตอนการทดลองของ Lab สอง แล้วก็แนบรายงานของ Lab สอง มาด้วย ซึ่ง Lab สอง ก็จะมีการแสดงวิธีการคำนวณการเตรียมสารละลาย ซึ่งตัววิธีคิดตัวเนี้ยนักศึกษาไม่ต้องเข้า Lab นักศึกษาก็สามารถที่จะคิดได้ก่อน คิดคำนวณได้ก่อนทำ lab ดังนั้นก็ให้นักศึกษาเติมคำตอบมาเลย ดังนั้นช่องขั้นตอนการเตรียม ถ้านักศึกษาสามารถเติมคำตอบมาได้ก่อนทำ lab ก็เติมมาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนทำ lab ถ้าเราพร้อม เราก็จะทำ lab ได้อย่างดี เกรดก็จะดีไปด้วย ก่อนมาทำ lab ต้องเอาอะไรมาบ้างนะคะ นักศึกษาก็ต้องปริ้นคู่มือปฏิบัติการ lab มา เอาเครื่องเขียนมา เอาเครื่องคิดเลขมา ในห้อง lab ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์นะคะ ในการคิดเลข ถ้าเราไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมา เราก็ยืมเพื่อนไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องคำนวณมือเอาเองนะคะ แล้วก็เสื้อกาวนะคะ หน้ากากเฟสชิลด์เอามาให้พร้อม ทีนี้สมมุติว่านักศึกษาจะเข้าแลบนะคะ พอนักศึกษามาที่ห้องแลบแล้วก็ต้องอันดับที่หนึ่งเซ็นชื่อเข้าแลบก่อน จากนั้นก็เก็บกระเป๋าไว้ที่ด้านบนของเบนช์นะคะ ไว้ที่ด้านบนของโต๊ะนะคะ ไม่เก็บไว้ที่ตรงที่ทำการทดลอง เพราะว่ามันจะมีสารเคมีติดอยู่นะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาก็ต้อง post test lab ที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นก็เปิดตู้แลบทำแลบ ล้างเครื่องแก้วนะคะ คืนกุญแจ ถ้าไม่คืนกุญแจก็ลบห้า ถ้ากุญแจหายลบสิบ ถ้าไม่เซ็นชื่อล่ะลบห้านะคะ post test ก็เป็นของแลบที่แล้วนะคะ แล้วก็เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าในการทำแลบจะไม่ไม่มีการ brief lab ไม่มีการอาจารย์ประจำห้องจะไม่มีการมาพูดให้สรุปแลบ ให้พวกเราฟัง หรือว่าจะพูดเกี่ยวกับแลบนั้นให้เราฟังก็จะไม่ได้มีการพูดนะคะ ดังนั้นนักศึกษาต้องดูวิดีโอมาก่อนทำแลบ ถ้านักศึกษาไม่เขียนชื่อเขียนนามสกุลรหัสประจำตัวแล้วก็ห้องในงานที่ส่งไม่ว่าจะเป็น pre-test post-test หรือว่า report ก็จะได้ศูนย์คะแนน plan lab นักศึกษาก็ต้องเขียนชื่อสกุลเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นก็จะได้ศูนย์คะแนน เพราะไม่รู้ว่าเป็นงานของใคร ทีนี้มาดูวันที่ส่งงานนะคะ งานที่เราจะต้องส่งก็คือมี plan lab ของ lab นี้กับ report ของ lab ที่ผ่านมาส่งในวันจันทร์ ทีนี้วันพุธเราก็มาทำ pre-test ใน ยู บี ยู แอล เอ็ม เอส ส่วนวันพฤหัสก็เป็นวันที่เรามาทำ lab แล้วก็มา post test lab ที่ผ่านมาแล้วที่ห้อง lab ตามตารางเลยนะคะ จะเห็นว่า ตัวของ การทำงานของเราก็จะมีวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ถ้านักศึกษาดูไม่ทันก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอแล้วก็ ถ่ายรูป วันที่จะส่ง Plan Lab ส่ง Pre-Test แล้วก็ Post Test ไปได้ของแต่ละ lab ตัวนี้ก็คือเป็น lab ที่หนึ่งถึงสาม ทีนี้ lab ที่ อ่านิดนึงนะคะ lab แรกเนี่ยเราจะไม่มีการส่ง Plan Lab ตัวไม่ใช่ lab แรกนะคะ ตัวข้อตกลงในการทำปฏิบัติการเราจะไม่มีการส่ง Plan Lab แล้วก็ Report ไม่มี Pre-Test คือเราจะเข้ามาแล้วก็ไม่มี Post Test ด้วยนะ อันนี้คือเข้ามาทำปฏิบัติการในวันที่ เก้า กรกฎาคมเลย ยังไม่มี Pre-Test ไม่มี Post Test นะคะ เราจะเริ่มส่ง Plan Lab กับ Report ในวัน เราจะเริ่ม วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยยังไม่มีส่ง Report ด้วยนะ คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยจะมีการส่ง Plan Lab เท่านั้น เป็น Plan Lab ของ Lab ที่หนึ่ง ทีนี้ สิบห้า กรกฎาคมก็จะมา Pre-Test Lab ที่หนึ่ง วันที่ สิบหก กรกฎาคมก็จะเป็น ยังไม่มี Post Test นะคะ ก็คือเราก็จะทำ lab ที่หนึ่งเลย แลบอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการส่ง Plan Lab ส่ง Report ส่ง Pre-test Post-test นะคะ แล้วก็ตัวของสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ ก็จะมีการไม่มีการส่ง Plan Lab นะคะ สัปดาห์ที่ สิบสอง ไม่มี Plan Lab แล้ว แต่นักศึกษาต้องส่ง Report ของปฏิบัติการที่ สิบ แล้วก็จะมีการสอบ ไม่มีการส่ง ไม่มีการ Pre-test นะคะ สำหรับสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้วก็จะมีการ Post Test ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ โดยจะไม่มีการทำ lab นะคะ พอ Post Test เสร็จก็กลับได้ ทีนี้อาจารย์สมมุติ สมมุติเราเข้า lab ที่ สอง วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ในวันไหน เริ่มจากวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ก่อน สี่โมงเย็น เราต้องส่ง report lab ที่ หนึ่ง เพราะเราเข้า lab สองไง เราก็ส่ง report lab หนึ่ง แล้วก็ส่ง plan lab สองนะคะ plan lab แล้วก็ report เนี่ย lab หนึ่งถึงแปดเนี่ยให้ส่งที่ห้องอาจารย์karntaratนะคะ ห้อง เอส ซี สามแปดเก้า ชั้น สาม ตึกวิจัยนะคะ ก็คือสอดตัวงานเข้าไปใต้ประตูห้องได้เลยนะคะ ส่วน lab เก้า ถึง lab สิบ ให้ส่งที่ห้องอาจารย์ริศลานะคะ ตึกเคมีชั้น สี่ ห้องเคม หนึ่งสี่หนึ่งสาม จากนั้นวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นักศึกษาก็จะมีการสอบ Pre-test ของ lab สอง นะคะ ใน ยู บี ยู แอล เอ็ม เอส เวลาประมาณ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม ย้ำว่านักศึกษาเข้าทำได้ครั้งเดียว ทีนี้พอนักศึกษาเข้าทำแล้ว ถ้านักศึกษากดทำ Pre-test ก็จะมีเวลาให้ทำ Pre-test ประมาณ สิบห้า นาที นักศึกษาต้องทำให้เสร็จใน สิบห้า นาทีนั้น ถ้านักศึกษากดเข้าไปแล้ว นักศึกษาไม่ทำก็ถือว่านักศึกษาไม่ได้ทำนะคะ คะแนนก็อาจจะได้ไม่ไม่ได้คะแนนนะคะ ในตรงจุดนี้ ถ้าไม่ทำ ถัดมาในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นักศึกษาก็จะต้องมาเข้าแลบที่ห้องเคม หนึ่งสี่ศูนย์สอง ชั้น สี่ ตึกเคมี ควรจะมาก่อนเวลานะคะ เผื่อเผื่อเผื่อไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการสอบ post-test ของแลบที่ หนึ่ง เวลาบ่ายสามถึงบ่ายสามสิบห้านาที ดังนั้นสิ่งที่ต้องส่งก็จะมี สาม พี แล้วก็ หนึ่ง อาร์ P ที่ หนึ่ง ก็คือ Plan Lab P ที่ สอง ก็คือ Pre-test P ที่ สาม ก็คือ Post Test R ก็คือ Report นะคะ ก็ให้ส่งตามที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วก็คือ Plan Lab ก็จะส่งพร้อมกับ Report ก็คือ Plan Lab Lab นี้แล้วก็ Report Lab ก่อนหน้านะคะ ส่วน Pre-test ก็จะเป็นการ Pre-test Lab นี้แล้วก็เป็นการ Post Test Lab ก่อนหน้า ดังนั้น Plan Lab กับ Pre-Test เนี่ยก็จะเป็นของ lab นี้ ส่วน Report กับ Post Test เนี่ยก็จะเป็นของ lab ที่ผ่านมาแล้ว ขอให้นักศึกษาเตรียมตัวอย่างดีนะคะสำหรับการทำปฏิบัติการ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจตรงไหนเราก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอถอยหลังกลับไปฟังได้ ฟังซ้ำๆฟังหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ พอเราเข้าใจแล้วเราก็จะทำปฏิบัติการอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนาน ขอให้มีความสุขกับการทำแลบค่ะ สวัสดีค่ะ